เกิดเหตุไฟไหม้พ่องเจ้า เป๋นไฟไหม้สายเคเบิลตี้บริเวณหน้าโรงเรียนบุญวาทย์เจ้า เมื่อเวลา 21 นาฬิกา 40 นาทีของวันตี้ 10 ตุลาคม 2567 ตี้ผ่านมาเจ้า เจ้าหน้าตี้งานป้องกั๋นและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครลำปาง ก็ได้ฮับแจ้งเจ้าว่าเกิดเหตุไฟไหม้สายเคเบิลสื่อสาร ตี้บริเวณหน้าโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองลำปาง นี่จุดบริเวณตี้เฮาหันกั๋นในภาพประกอบข่าวนี่นะเจ้า ก็มีเกิดไฟลุกไหม้เนาะ แล้วก็ตี้สำคัญคือใก้กับบ้านเรือนปี้น้องประชาชนนะเจ้า ทางเจ้าหน้าตี้งานป้องกั๋นและก็บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครลำปางเนี่ย ก็เร่งนำรถบรรทุกน้ำเจ้าออกไประงับเหตุ แล้วก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ บ่หื้อติดต่อลุกลาม แล้วก็รอก๋านไฟฟ้าเข้ามาดำเนินก๋านตรวจสอบต่อไปว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง อันนี้เคราะห์ดีตี้เจ้าหน้าตี้เนี่ยทำงานอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป๋นพื้นที่ตี้สะดวกในก๋านนำรถเข้าไป เพราะฉะนั้นก็ได้ระงับเหตุไว้ตันเนี่ยเจ้า โอ้ ใก้กับบ้านปี้น้องประชาชนขนาดนี้ ถ้าเกิดว่า โอ้ เกิดก๋านลุกลามนี่ก็ถือว่า โอ้ น่ากลัวเหมือนกั๋นนะเจ้า ใดก็ต้องชื่นชมก๋านปฏิบัติหน้าตี้ของเจ้าหน้าตี้ในครั้งนี้ตวยนะเจ้า